ทางคุณอลงกรณ์พลบุตรนะคะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะประธานคณะทำงานคณะทำงานคณะกรรมการบริหารจัดการผลไม้หรือฟรุตบอร์ดนะคะก็บอกว่าทางการขนส่งทุเรียนเราได้มีการส่งทุเรียนสองตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็มะพร้าวหนึ่งตู้คอนเทนเนอร์ ทางรถไฟค่ะจากสถานีรถไฟมาบตาพุดจังหวัดระยองในภาคตะวันออกสู่ประเทศจีนเลยนะคะโดยมีคุณสาธิตปิตุเตชะ เป็นประธานในการปล่อยขบวนรถเมื่อ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมแล้วก็มาจนถึงช่วงสุดท้ายที่สำคัญมากก็คือการขนส่งข้ามพรมแดนลาวที่ด่านบ่อเต็นสู่แผ่นดินใหญ่จีนที่ด่านโมฮ่านมณฑลยูนนานสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งนับว่าเป็นระบบการขนส่งหลายรูปแบบคือใช้ทั้งระบบรางและก็ระบบรถ
ครับ
ที่ทำเดินการเป็นครั้งแรกค่ะเพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากรณีที่ยังไม่สามารถขนส่งผลไม้ทางรถไฟจากลาวข้ามแดนไปด่านรถไฟโมฮ่านโดยตรงได้เพราะว่าตอนนี้จีนกำลังก่อสร้างอาคารและลานตรวจโรคพืชที่ด่านรถไฟโมฮ่านจึงต้องไปใช้การตรวจโรคพืชที่ด่านโมฮ่านซึ่งเป็นด่านใหญ่ด่านเดิมไปพลางก่อนแล้วก็ได้มีการรายงานให้รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนทราบแล้วนะคะโดยบอกว่าแผนโลจิสติกคือการขนส่งด้านการเกษตรที่ประสบผลสำเร็จจากการทดสอบการขนส่งทุเรียนและมะพร้าวน้ำหอมล็อตแรกจากไทยผ่านลาวไปจีนภายใต้พิธีสานผลไม้ไทยจีนด้วยเส้นทางรถไฟจีนลาวโดยได้สั่งการให้มีการจัดประชุมฟรุตบอร์ดนะคะก็มีการดำเนินการแล้วก็สำเร็จไปเรียบร้อยแล้วค่ะ